ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ การพักรบ ด้วยความช่วยเหลือจากสหายทั้งสอง จักรพรรดิเทพยักษ์ได้ยับยั้งหลัวเฟิงไว้ แต่หลัวเฟิงกลับหายตัวไปอย่างกระทันหัน แปลงร่างเป็นต้นกำเนิด หนึ่งจุดศูนย์แปด พันล้าน และต้นกำเนิดเหล่านี้ราวกับกาแล็กซี่อันเจิดจรัส ก่อตัวเป็นรูปร่างขึ้นมา นี่เป็นหนึ่งในสามเทคนิคต้องห้ามที่หลัวเฟิงพัฒนาขึ้นจากจุดแข็งของตนเอง นั่นคือ ต้นกำเนิดแห่งการทำลายล้าง เทคนิคต้องห้ามทั้งสามนี้ ล้วนต้องการสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด พวกมันถูกเรียกว่าเทคนิคต้องห้าม เพราะต้นทุนในการใช้มัน สูงอย่างไม่น่าเชื่อ เสียงหึ่งหึ่ง ต้นกำเนิด หนึ่งจุดศูนย์แปด พันล้านก่อตัวเป็นรูปร่างก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ กลายเป็นพายุพลังงานที่สามารถทำลายทุกสิ่งได้ในทันที พายุพลังงานนี้ฉีกกระชากกาลอวกาศ แม้แต่ช่องท้องขนาดใหญ่ของจักรพรรดิเทพยักษ์ที่อยู่ใกล้กับต้นกำเนิด หนึ่งจุดศูนย์แปด พันล้านก็ถูกฉีกออกทันที ร่างกายอันมหึมาของมันถูกตัดขาด โอ้ ไม่นะ จักรพรรดิเทพยักษ์ทั้งตกใจและโกรธเกรี้ยว หลบไป อาณาเขตคู่ของบรรพบุรุษอสูรบรรพกาลและบรรพบุรุษสายน้ำทมิฬเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับผลกระทบจากพลังงานอันไร้ขอบเขตนี้ อาณาเขตคู่ที่พวกมันสร้างขึ้นนั้นน่าเกรงขามอย่างแท้จริง แต่แม้แต่อาณาเขตที่อยู่ใกล้ที่สุดก็ถูกทำลายและสูญสิ้น แปรเปลี่ยนเป็นพลังงานเมื่อเผชิญกับพลังอันสมบูรณ์ ซึ่งยิ่งเพิ่มพลังให้กับพายุพลังงาน ทำให้มันน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้น พายุพลังงานขนาดมหึมาดุจแผ่นหยกเปล่งประกายปะทุออกมาจากช่องท้องของจักรพรรดิเทพยักษ์ มันฉีกกระชากร่างของจักรพรรดิเทพยักษ์ ทะลุผ่านอาณาเขตคู่นำพาพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวมาด้วย แผ่ขยายไปทุกทิศทุกทาง บูม เมื่อพลังเกินขีดจำกัด มันก็ก่อให้เกิดปฏิกิริยาพิเศษ ห้วงเวลาโดยรอบถูกทำลายล้างในทันที และพื้นที่กว้างใหญ่ กลายเป็นลูกบอลแสงพร่างพราว บรรพบุรุษ รอบข้างนับสิบคนไม่มีเวลา แม้แต่จะตอบสนองจมดิ่งลงสู่พายุพลังงานโดยสมบูรณ์ เป็นไปได้อย่างไงกัน จักรพรรดิเทพยักษ์เต็มไปด้วยความโกรธและความตื่นตระหนก ส่วนหนึ่งของอาณาเขตคู่ของบรรพบุรุษอสูรบรรพกาลและบรรพบุรุษสายน้ำทมิฬปกป้องขาของจักรพรรดิเทพยักษ์ขณะที่อีกส่วนหนึ่งปกป้องหน้าอกและส่วนบอนอ แม้ในใจกลางอันน่าสะพรึงกลัวของการระเบิดครั้งนี้ด้วยการปกป้องของอาณาเขตคู่อันทรงพลังจักรพรรดิเทพยักษ์กลับสูญเสียร่างกายไปเพียงหนึ่งในสามอาณาเขตคู่ปกป้องส่วนที่เหลือของร่างกาย ทำให้รวมร่างเข้าด้วยกันได้โชคดีที่ข้ามีพวกเจ้าสองคนไม่เช่นนั้นข้าคงตายไปแล้วจักรพรรดิเทพยักษ์ยังคงหวาดกลัวอยู่ ต่างจากหลัวเฟิงและอู่หลานในฐานะขุนนางเทพหลัวเฟิงและอู่หลานร่างกายของพวกเขาถูกสร้างขึ้นเองไล่ตามส่วนปลายของร่างกาย ร่างกายของหลัวเฟิงและอู่หลานถึงขีดจำกัดในทางทฤษฎีด้านความหนาแน่นของพลังงาน แต่จักรพรรดิเทพยักษ์กลับไม่เป็นเช่นนั้นมันถือกำเนิดจากห้วงมิติบรรพกาลอันไร้ขอบเขตควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงแกนชีวิตที่เติบโต ถึงแม้ร่างกายจะใหญ่โตมโหฬารแต่พลังระเบิดของมันก็แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเก้าจักรพรรดิแต่ความสามารถในการรักษาชีวิตกลับด้อยกว่ามากและความหนาแน่นพลังงานของร่างกายก็ไม่สูงเท่าของอู่หลานหรือหลัวเฟิง เมื่อเผชิญหน้ากับพลังอันทรงพลังเช่นนี้ในระยะใกล้หากไม่ใช่เพราะสหายทั้งสองของมันมันคงถูกทำลายล้างไปอย่างสิ้นเชิง หลัวเฟิงยังมีท่าทีเช่นนี้อยู่ทำให้ข้าต้องเสียร่างกายไปหนึ่งในสิบ บรรพบุรุษอสูรบรรพกาลประหลาดใจร่างกายของมันคืออาณาเขตที่แข็งแกร่งที่สุดในห้วงมิติบรรพกาลอันไร้ขอบเขตทั้งหมด พร้อมกับบรรพบุรุษสายน้ำทมิฬพวกเขามีความเป็นเลิศในด้านทักษะอาณาเขตร่วมมือกับจักรพรรดิเทพยักษ์พวกเขาเสริมซึ่งกันและกันและมีพลังยับยั้งอันน่าเหลือเชื่อข้าก็สูญเสียไปเกือบหนึ่งในสิบเช่นกัน อาณาเขตของบรรพบุรุษแห่งสายน้ำทมิฬอยู่ที่ชั้นนอกสุดแต่การสูญเสียกลับคล้ายคลึงกับบรรพบุรุษอสูรแห่งบรรพกาล ทั้งสามต้องเผชิญความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่บัดนี้กลับระมัดระวังมากขึ้นเฝ้าสังเกตทุกสิ่งรอบตัว พลังอันน่าสะพรึงกลัวนี้แผ่ซ่านไปทั่วเหล่าบรรพบุรุษโดยรอบหลายสิบตนซึ่งความสามารถในการช่วยชีวิตของพวกเขานั้นด้อยกว่าสามเทพจักรพรรดิยักษ์รวมกันมาก แม้จะอยู่ห่างออกไปเล็กน้อยและได้รับผลกระทบน้อยกว่าเล็กน้อยแต่มันก็ยังน่าเศร้าอยู่ดี บรรพบุรุษทั้งหมด ยี่สิบหก คนได้รับบาดเจ็บสาหัสจากพลังอันน่าสะพรึงกลัวนี้ทำลายล้างในขณะนั้นสายฟ้าสีทองอันแพรวพราวน่าเหลือเชื่อ ยี่สิบหก สายได้ลงมา ท่านหมิงหวงไม่ลังเลที่จะเผาผลาญร่างอวตารหลักของเขาสายฟ้าสีทองอันน่าสะพรึงกลัว ยี่สิบหก สายนั้นไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พุ่งเข้าโจมตีบรรพบุรุษที่บาดเจ็บสาหัสทั้ง ยี่สิบหก คนแล้วอาไม่นะช่วยข้าด้วย บรรพบุรุษทั้ง ยี่สิบหก คนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วการโจมตีอย่างสุดกำลังของท่านหมิงหวงยิ่งทำให้พวกเขาหวาดกลัวมากขึ้นไปอีกสายฟ้าสีทองไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แม้สหายของพวกเขาจะพยายามช่วยแต่สายฟ้าสีทองก็ยังคงฟาดฟันบรรพบุรุษห้าคนที่บาดเจ็บสาหัสไม่สามารถปกป้องกันแกนชีวิตของตนได้เห็นแกนชีวิตแตกออกด้วยสายฟ้าสีทองอบรรพบุรุษทั้งห้านี้เสียชีวิตทันที บรรพบุรุษอีก ยี่สิบเอ็ด คนได้รับบาดเจ็บสาหัสตื่นตระหนกจนแทบสิ้นสติรวบรวมแสงสว่างอันไร้ขอบเขตปกคลุมช่วยเหลือพวกเขา อย่างไรก็ตามร่างไร้วิญญาณของบรรพบุรุษทั้งห้าถูกเคลื่อนย้ายออกไปอย่างเงียบเชียบโดยการอวกาศบรรพบุรุษห้าคนตายแล้วเหรอ บรรพบุรุษคนอื่นๆที่อยู่ตรงนั้นต่างตกตะลึงไม่เข้าใจสิ่งที่เห็นในอดีตกาล บางคนก็ล้มลงเช่นกันแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นหลังจากการต่อสู้อันยาวนานผู้ที่อ่อนแอกว่ามักจะตาย แต่ครั้งนี้มันกระทันหันเกินไปทันใดนั้นบรรพบุรุษทั้ง ยี่สิบหก คนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ตามมาด้วยการเสียชีวิตของห้าคอนอ บรรพบุรุษทั้งห้าที่เสียชีวิตนั้นเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งกว่าไม่ใช่กลุ่มที่อ่อนแอที่สุดพวกเขาโชคร้ายล้วนๆเพราะอยู่ใกล้กับสามจักรพรรดิเทพยักษ์มากเกินไปการระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวนั้นรุนแรงมาก โชคร้ายเหรอใกล้เกินไปเหรอเหตุผลแบบนี้ทำให้บรรพบุรุษไม่อยากเชื่อ พวกเขายอมรับการถูกกำจัดในสงครามเพราะอ่อนแอที่สุดได้แต่ยอมรับไม่ได้ที่จะตกต่ำเพราะโชคร้ายครั้งนี้กลายเป็นบรรพบุรุษทั้งห้าที่โชคร้ายคราวหน้าจะเป็นตาพวกเขาบ้างหรือเปล่า ตายซะเจ้าผู้ฝึกฝนจงตายไปให้หมด ตอนนี้ช่องของผมมีระบบสมาชิกแล้วนะครับ ผู้ที่สมัครสมาชิกจะมีป้ายยศติดชื่อ อีโมจิพิเศษ โดยเฉพาะของช่องนี้ และสิทธิพิเศษที่จะมาเพิ่มอีกในอนาคต เดือนละ ยี่สิบห้า บาท สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา และขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนจากผู้ฟังเสมอมา